สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ ต้น เปเปอร์หยกนะคะ เป็นไม้มงคลตามความเชื่อของคนทั่วไปนะคะ เป็นไม้มงคลดูดทรัพย์ เรียกทรัพย์ เรียกความมั่งมีสีสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้มาจากคุณปุ๊นะคะ คุณปุ๊ให้มา ให้มาปลูก ให้มาขยายพันธุ์ถ้าทำได้ ก็วันนี้เลย บ้านไร่วังพยอมก็ จะทดลองนะคะ จะทดลอง ขยายพันธุ์ดู เพราะคิดว่าคงไม่ยาก เกินไปนะคะ นี่คือเปเปอร์ เปเปอร์หยกนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศตั้งโต๊ะทำงานได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอง ตัด กิ่งเขามาชำดูนะคะ ดินของเราก็เป็นดินเดิมๆนะคะ ดินเตาถ่านดินใบไม้ทั่วๆไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปัก แบบนี้ ก็จะปลูกหรือว่าชำ หลายๆกระถางก็ได้นะคะ เพื่อเขาการเจริญเติบโตของเขานะคะ จะใช้กิ่งหรือว่าจะใช้ใบ ชำก็ได้นะคะสำหรับ เปเปอร์หยกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด นี่ค่ะ ตัดยอดของเขามาชำ ในกระถางห้านิ้วนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราสามารถเมื่อเขา ลากติดดีใส่กระถางเซรามิกสวยๆตั้งบนโต๊ะทำงานนะคะ เพื่อ เรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ เรียกความมั่งมีสีสุขนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองต่อ อาชีพการงานของเรานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับคนที่ จะเรียกว่าสายมูก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะปัก อันนี้ก็ได้มาหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็ ไม่มีเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พอดีเลยไม่รู้ว่าตัวอะไร กัด ที่ขอบตาด้านซ้ายนะคะ ทำให้รู้สึกระคายเคือง กับผิวหนังตาก็เลยไม่ได้ ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปโดยมากก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่ได้ นี่ ที่ได้ถ่ายทำไว้ก่อนนะคะ คลิปยาวก็จะมีบ้าง อาจจะเป็นวันละครั้งไม่ได้ลงติดเหมือนทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดปักชำให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเขารากติดดีเราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้ต่อนะคะ อันนี้ก็คุณปุ๊อาจจะ ตัดไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นมีรากอยู่เนาะ มีรากอยู่เยอะเหมือนกัน นี่ค่ะเราก็จะปักชำแบบนี้นะคะ เป็นไม้ดูดซับ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ ซึ่งแสดงถึงความมั่งมีสีสุขนะคะอันนี้ก็ตามที่เขาบอกมาแบบนั้นนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมเองก็ไม่มีนะคะไม่เคยมีไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่า บ้านไร่วังพยอมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นยอดที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะแต่เห็นก้านเขามีรากนะคะ ก็คิดว่าคงปลูกไม่ยาก เกินความสามารถนะคะก็เลยทดลองดูนะคะ เพราะว่าคุณปุ๊บอกว่า เขาตัดชำมาหลายรอบแล้ว ไม่เคยรอดเลยสักครั้งหนึ่งแล้วก็เขาตัดไว้ใหม่อีกสองยอดแล้วก็ยกกระถางมาให้บ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกัน ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะ อันนี้ก็ตามข้อเขาก็จะมีรากแล้วนะคะ คิดว่าคงจะไม่ยาก เกิน ก็ปลูกไว้ให้เยอะๆนะคะเพราะเรามีอาชีพทางจำหน่ายต้นไม้ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ เพื่อการจำหน่ายได้นะคะอันนี้ก็รับรองได้ว่า ดูดเงินดูดทรัพย์ ดูดความมั่งมีสีสุขแน่นะคะ จะดูดซับหรือไม่ดูดซับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะถ้าตัวเราขยันขันแข็งขยันทำมาหากินรับรองนะคะ ว่ายังไงก็ดูดซับได้แน่นอนเรียกทรัพย์ได้แน่นอนนะคะ ต้นไม้ก็เป็นเพียง สิ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจจะลงใจให้คน มีความมุ่งมั่นมุมานะนะคะ นี่ค่ะ เราก็คุยคุยดินสักหน่อยนะคะ คุยคุยดินเพื่อให้ดินเขาฟูพ่อรู้สึกว่าดินของเขานี่แข็งแข็งมากแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ดินเราไปผสมลงไปสักหน่อยหนึ่ง นี่ พอเห็นรากเขาลอยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะหาน้ำ จุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆมาลดเพราะของเขาคงจะใช้ ปุ๋ยเคมีมานะคะ แต่ของเราไม่มีปุ๋ยเคมีนะคะ ตอนนี้เราก็ ชำเสร็จแยกเสร็จแล้วนะคะแยกจากกระถางเดิมกระถางนี้นะคะ ก็มาได้อีกสี่กระถางนะคะ สำหรับเปเปอร์หยกนะคะเป็นไม้ดูดเงินดูดทรัพย์ เรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกความมั่งมีสีสุขแล้วก็ต้องขยันด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ